อย่าลืมนะโรงทานอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ท่านเจ้าคุณนะครับพระเมธีวัชรบัณฑิตนะครับ วันนี้เป็นวันนะครับยกโบสถ์นะครับวันที่ 13นะครับท่านเจ้าคุณ นะครับยกโบสถ์ให้ศีลให้พรนะครับลูก หลานนะครับจนเรียบร้อยแล้วท่านก็เลย นะครับมารับบาตรนะครับ อันนี้แกฉันแบบพระป่านะครับท่านผู้ชมนะครับ จะตักเข้าไปไว้ในบาตรนะครับ ผมท่านเจ้าคุณนะครับ
เหมาหมด
เปล่า นะครับท่านเจ้าคุณนะครับในนี้ของหวานนะครับผม ก็ถามท่านเจ้าคุณพงษ์จะทานจะฉันไม่ค่อยได้เยอะครับวันนี้ท่านเจ้าคุณท่านเหนื่อยนะครับท่าน เจ้าคุณนะครับ ท่านเจ้าคุณนะครับจากนี้นะครับ ผลไม้นะครับ เพราะท่าน ตั้งใจที่จะสร้างพระอุโบสถให้เสร็จใน2 วันนะครับเมื่อกี้ท่านปรารภกับลูกๆหลานๆเลยนะครับคือญาติโยมนะครับให้ทุกคนมาช่วยกันนะครับผม นะครับมาร่วมบุญกันนะครับ